สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox map ไม่รู้จักโย map กระโดดนั่นเอง มาเริ่มกันเลยนะอ่าอาจจะโอ้ยเหี้ยกูตก เฮ้ย ตกได้ไงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยแป๊บเสียงเกมดังเกินลดเสียงนะครับ โทษครับเสียงเกมดัง มาอ๋อเพลงปิดได้ เพลงปิดได้ มา checkpoint อึบอึบอึบเออเมื่อกี้โดนเดี๋ยววะอึบอึบ checkpoint ไป ไปต่อ อ้าว จะตก จะตก กูจะตก ไปต่อเฮ้ยชิวๆ ตรงนี้ชิวๆนะ ตรงนี้เหมือนกัน ตุ่มเห็บหมามั้นี่ มัน มันเลือกวะอยากเป็นแมวแล้ว เอ้ย ไม่เป็นไรว่ะ วัวเฮ้ย เอาวัวตาย แมว แมวก็ตายเหรอ เอาแมวตาย แล้วเมื่อกี้กูเดินผ่านมาได้ไงอะหมู หมู แล้วก็ต้องลิง เฮ้ย ถูก เดาถูกได้ไงครับเนี่ย อึ๊บปึ๊บ มา รีบไปรีบไปรีบ What the fuck จำได้ละจำได้ละ ตรงนี้ ตรงนี้ เออ เออ กูเกือบตก ไปอันต่อ กดไลค์ด้วยนะครับ ขอร้องเลย ไปต่อยาวๆ เออ checkpoint ยังนี่ เช็คละ มา ต้นไม้ อันนี้ต้นไม้หรือร่ม ร่มขาดนี่ ทางนี้แน่นอน น่า ทางนี้ น่า ไอ้เหี้ยไม่ใช่ <laughs> ทางนี้ ทางนี้ อ่า ไป อุ๊ย อะไรวะเนี่ย taser taser ระวัง อืมเจ้าอืม ไปต่อยาวๆครับ อึ๊บอึ๊บอ๊บ <laughs> กูตก โอ้เจาโอ้เจาไป ไป ไป เออ ไอ้เหี้ยเอ้า ไม่ตายเนี่ยเออแป๊บบักกระโดด คลิปนี้จะนานหน่อยนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่ากูจะเล่นนะ มึงก็เรื่องของกูนะ มึงไม่อยากดูมึงก็กดออกไป เออ <laughs> มา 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 มาย้อยสวย อึ๊บเอาให้เดา อึ๊บ เอ้ย กูอ้าวนี่มันให้เดาเหรอกระโดดไปได้เลยอ๋อโดดไปได้เลย มา โห อันนี้แว่นตาอุลตร้าแมนบันนี่แว่นตาอุลตร้าแมนบันนี่เอาเฮ้ย checkpoint โอ้ อันนี้คือ โอ้ย What the fuck อึด อึดเออกว่ากูจะมาได้ เมื่อกี้ผมเงียบผมใช้สมาธินะ ผมไม่เงียบปากก็จะมาอย่างนี้นะครับ เออ ไป โย แมน อันนี้ทำเลยวะ ให้หลบสีขาวอ่ะ ต่อไปตรงนี้ต้องใช้ความเร็ว เดชาบูอันนั้นคือหนังเก่งฟีโตอันนิกโซมาเฮลเกลกองหนังปองยิงโก ไปต่อกัน แบบนี้นานอยู่นะครับทุกคน มันก็ดูไปเถอะ ใครไม่อยากดูมันก็กดออกแค่นั้น แค่นั้นมันก็ไม่ต้องดูจบไหม เออ อ๋อไตได้ ถ้าใครจะดูต่อก็ขอบคุณมากๆครับ ไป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  ไปไปไป ไปไปไปเอา checkpoint เออขึ้นมาไหมนี่ game mode นี่ เออ ตายรอบที่สองร้อยนะ ตายรอบที่ โอ้ย มันขึ้นมาได้ไงนี่ เริ่มจะหัวร้อนแล้วเนอะ มามาไปต่อไปต่อ จะอาจจะเออโอ้โหเกือบเกือบตกอีห่า อึบ อึบอึบ อึบอึบมา เกือบตกเด้อ มาด่านนี้ให้ทำอะไร อ๋อ ห้ามเหยียบเส้น เหยียบเส้น อึบ เอ้า กูเหยียบด้วยเหรอ เมื่อกี้กูเหยียบเหรอทุกคน เมื่อกี้ผมไม่ได้เหยียบเลยนะ โอ้เส้นแม่งลายตาว่ะ อือผ่านละ อึบ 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 เตโน อ่ะ คุย มา มึงเก่งเหรอ มึงเฮ้ย มึงเก่งมึงเหรอมึงเจ๋งเหรอ มึงเก่งมึงเอ้ย นี่ทำไมตรงนี้มัน เอ้ย เออ กว่าจะผ่านนี่ ฮา อาจจะจะ เออ What the fuck What the fuck ไปต่อนะไปต่อ ไปต่อ โย โย ด่านนี้ง่ายๆนะครับ ไม่ง่ายอะเกือบเมื่อกี้เกือบ สไลเดอร์สีเหลืองแล้วกัน เย่เออเออเออเอือ เอือ เกือบตก เอ้า มันหลอกหลอกกู อืม อึบอาด เริ่มหัวร้อนเหนื่อยมามามา เนี่ย มาสมาธิ ผมขอเงียบแป๊บหนึ่งนะ มาได้ละ กระเบอ เฮ้ย what the fuck กูไม่ตาย ขอใช้สมาธิหน่อยนะทุกคน สมาธิ สมาธิ เนี่ย โอ้ยเนาะ มาทุกคนใช้สมาธิ อันนี้บังเนี่ย สมาธิ เอ้าทำไมไม่ไม่มันไม่กระโดดให้วะเมื่อกี้อะ ไปเปิดเพลงหาแม่มึงอะ อึ อึ อ่ะลดเสียงอ่ะทุกคนจะได้ฟังเพลงไปด้วย เออ มาโอ้ ทุกคนครับ ขอเงียบแป๊บนึงเด้อ นี่ไงมันจะวางยากู มันจะวางยา ปึ๊บปึ๊บเย็ดทุกคนผ่านแล้ว ห้ามโดนสีห้ามโดนสีอือ อ่ะ what the fuck เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  กดกระโดดค้างมา มา วิชากระโดดค้างมา มา มาอึมาอึมาเออ เกือบเกือบ What the f มา มาดิ มาดิ มาเด้ มา มา พอหน่อยจะผ่านนะ เออ กูไม่เล่นอะไรเหี้ยจบคลิปพอ